สวัสดีจ้าพี่โยโคราชบ้านเองนะจ้า
สวัสดีจ้าเมลี่จ้า
มาจ้ะวันนี้เมนูอะไรเนาะแมรี่นี่
เมียงหมดแดงอีจ้านั่นนี่เครื่องจ้ะอันนี้ก็มีหอมมีตะไคร้มีมะกรูดเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็ หมดแดงจ้าต้มไปเรียบร้อยแล้วจ้ะ
เป็น เป็นหมดแดงที่ว่าพี่โยกับน้องเนยไปซอยมาเมื่อเช้าเลยเด้อจ้ะนี่
อันนี้ก็เจ้าเครื่องมุนี่พัดก่อนเลยจ้ะนี่น้ำมันก็นั่นเลยจ้ะ วันนี้สงสัยจะกินสมุนไพรหรือจะกินเมียงหมดแดงก็ไม่รู้จ้ะ
อันนี้เป็นเมนูเมียงมดแดงนะจ๊ะนี่เรียกที่ว่าบ้านพี่โยก็เรียกเมียงมดแดงนั่นแหละจ้ะ
อันนี้เมลี่ก็จะพัดเครื่องก่อนนะจ๊ะนี่ แต่พริกเมลี่ก็นั่นเอาไว้แล้วจ้ะคั่วแห้งเอาไว้เลยจะบิดในนั่นน่ะทำที่จะไม่ไว้ใส่ต้นคนไหนชอบเผ็ดไม่ชอบเผ็ดนะจ๊ะ
ตอนเช้าลูกๆไปหามาตอนเย็นแม่ก็มาทำให้กินด้วยจ้ะนี่ ต้อง
เขาบอกว่าน้องแนนทำไมไม่ทำเราเพื่อให้แม่เลย
ต้องเตาะมือกันด้วยจ้ะนี่ ร่วมด้วยช่วยกันนะจ๊ะนี่
เขาไปสวยมาแล้วเขาเลยมาให้แม่จัดการจ้ะ เมียงให้
นี่ต้องพัดพวกเครื่องให้สุกก่อนนะจ๊ะ
เครื่องให้มันสุกก่อนจ้ะ
จะมีหอมแดงซอย
แล้วก็ตะไคร้
เอ่อตะไคร้ซอยใบมะกรูดซอยนะจ๊ะสามอย่าง
แค่นั้นจ้ะ แล้วทีนี้ก็เอาหมดแดงลงนะจ๊ะเนาะ อืมมันนี่ตัวก็ตึงนั่นจ้ะ
อันนี้ที่ว่าพี่โยก็น้องแนนเลือกเอาตัวแม่เป่งมันก็ ตัวหมุดแดงนั่นเลยจ้ะมานะจ๊ะ แต่ว่าไข่พี่โยก็เอาไว้ทำเมนูอื่นวันหลังนะจ๊ะ
เมียงมดแดงเมียงมดแดง เอาขาแม่ยายด้วย
แก้วพามาให้ยายจับกระทะหน่อย
ขาแม่หนูก็ยังมีหูอยู่นั่นด้วยตรงนั้นจ้ะ
สวัสดีค่ะน้องแก้วค่ะ
หอบ
ไปเอาพักไปหลากไปลูกไปนะ
หอบพักมาจ้ะพักที่จะกินก็เมียหมดเลยนะจ๊ะ แล้วน้องแก้มก็แม่ไปเก็บมานะจ๊ะ บ้านพี่โยเวลากินเมียหมดแดงก็จะมีพัก กลางเคียงด้วยจ้ะ
อันนี้ก็ผงนัวนะจ๊ะเนาะนี่ ใส่ลงไป อันนี้อันนี้หมดแดงก็ไม่ต้องมีอะไรมากมายจ้ะ เมลี่ก็จะเอาไอ้เกลือนี่แหละใส่จากโคบาใส่ไอ้น้ำไอ้ถ้าใส่น้ำปลามันจะเป็นน้ำเนาะจ้ะเนาะ เอาเกลือ โอ้เกลือเลยมันคายเลย จะใส่มากก็จะเค็มไปเนาะจ้ะเนาะ ลืมไปเรื่อยเรื่อยเลยจ้ะเนี่ย นี่ก็คนจากคนเลย
เยอะมากเลย
ถ้าใครต้องการกินเผ็ดก็ นี่แหละจ้ะพี่โยทอดพริกทอดอะไรไปแล้วจ้ะก็
ทอดพริกไว้เลยจ้ะ
นะคะ
ถ้าใครอยากกินเผ็ดก็เอากินก็ พริกแห้งนะจะเอาพริกแห้งมาทอดนะจ๊ะ
โอเคนี่เลยเนาะจ้ะมากินเมียงก็ไม่รีด้วยจ้ะเด้อ
นี่ก็เสร็จเรียบร้อยเลยนะจ้านี่
เท่ากัน
มาจ้ามากินเมียงหมดแดงกับพี่โยเลยจ้าวันนี้
สวัสดีจ้า
นี่จ้ะ
ดีแล้ว
เมนูเมียงหมดแดงนี่นะจ๊ะ มีตัวกับแม่เป้งนะจ๊ะที่เห็นอะไรก็เป็นแม่เป้งนะจ๊ะไม่ใช่มีแต่ตัวหมดแดงนะจ๊ะ อันนี้ก็เป็นผักนะจ๊ะ
ฮะ
หอม
ผักอะไรเนาะ
นี่ไม่ทันทะเลหอมเลยพักจิกจ้า
จิกพักจิก
นี่ผักจิกกินเกี๊ยมเมียงหมดแดงนะจ๊ะ
หนูได้กินแต่ผักเหรอ
วางไว้ตรงนี้พ่อยายอย่าไม่ต้องไปยืดแล้วจะไปขุไปพันแขนกัน
ใช่กับบ้านตรงนู้นนะจ๊ะ วันนี้ก็ไม่ได้กินข้าวเย็นนะจ๊ะเพราะว่าถึงกินข้าวเที่ยงไปเมื่อยกๆนี่นะจ๊ะ <laughs> ก็เลย
ยกไหน
ว่าลองมากิน เมียงหมดแดงเอากับพอนะจ๊ะจ้ามาเด้อจ้ะมากินเมียงหมดแดงกับบ้านพี่โยเด้อจ้านี่
มากินเมียงหมดแดงก็ต้องแกมนะจ้า
วันนี้น้องแก้มงดเขาเลยจ้ะบอกนะ น้องแก้มเจนละเจนละสาหุ่นเลยจ้ะ
สวัสดีจ้า ผลสรุปแล้วหลังจากที่ว่าพี่โยรีบกินข้าว กลัวฝนด้วยจ้ะ ฝนไม่ตกด้วยจ้ะนะ
มีแต่ยม
มีแต่ลม นะจ๊ะ เป็นเมนูที่ว่า น้องแนนไปซอยมานะจ๊ะ กับพี่โยกับน้องแก่ไปให้กำลังใจโอ้ตก
ตอนแม่เจ็บก็ให้กำลังใจด้วยการกิน
<laughs> กินอะไรลูก
เขียนแตงมือ
อืมอ้าวทำไมเห็นมาเจกยายกินนะเว้ยแตงโม
อ๋อ
ของพ่อแล้วไอ้พ่อก็แม่
แตงโมมีลูกเดียวหน่อยน้อยบอกยายนะ
เลยให้พ่อกับแม่ซะเดี๋ยวละเออ
หน่อยหน่อยหน่อย ตอนนี้ผมโลกาที่แค่สองคนก็พ่อ
นี่จ้ะนี่เป็นพริกทอดที่ว่าที่ใครชอบกินเผ็ดกินอะไรก็จะกิน พริกทอดนะจ๊ะต่างหาก อืม
ตอนยายไปยายนึกว่าจะทำไข่กินเหรอนี่เหมือนหมด
จ้า
อร่อยด้วยจ้ะเนี่ย
แดง
นี่ยายว่าแต่แต่ทำเมียงหมดแดงกินน่ะ
ตัว เป่งกับมันดีด้วยจ้ะ
เลยยายไปเลยไงเลยทำเลย
หนูได้กินแต่ผัก หนูได้กินแต่ผัก กัดทุกคำมีแต่ผัก ถ้าอยากกินผักอ่ะแล้วชอบนี้ไม่หมานอยู่
สมุนไพรทั้งนั้นค่ะ
นี่แต่สมุนไพรแล้วลูกพัก
น้ำเนื้อหมูแดงอ่ะต้องใส่
อืม
วันนี้ประเด็นไปไหนเนาะไม่ให้มากินไง
รวมกัน มี และกระเทียม
ลูกไปตามปะนิ้งยังน่ะลูก
กับกระเทียม
นั่นแหละไปคนปะนิ้งมันได้เออ ปะนิ้งนี้ลมหล่นไปอยู่กับผมตาเด็กสมบูรณ์อยู่นู่น
หนูหนูหนูเลยกลัว
อืม
ทำไมของยายทำใหญ่กว่าใครเลย
อืม
แม่ว่าละ
ยายเหนื่อยแล้ว
ยายคนใหญ่
ใช่
บอกของโปรด
ไปโยกคน
พี่โยก็สาดีใจจะคิดว่าแต่ฝนจะตกหรือจะเนี่ย
ยายอะ
แม่คนเล็ก หนูคนแหลกปึ๊บ
มีแต่ลมมีแต่เสียว่าก็
ความคน พาแม่หน่อย
ที่ทำงานพี่โยโรงพยาบาลจะเสียว่าต้นไม้ลมหักใส่สายไฟเลยจ้ะ
ลมแรงจ้ะลมแรงแรง
เขาอะไรแม่ ก็ไม่เขา
แต่ว่าไม่มีฝนจักเม็ดเดียวเลยจ้ะ อากาศก็ยังร้อนเหมือนเดิมเลยจ้ะ
อืมเขาลูบแก้มหนู โอ้
คุมกระโดนหมดกันไหมคะ
ครับที่อื่นก็อร่อยนะอืมอืม
พ่อหนูโดนเขาก็
ไม่ฟาดเนี่ย
พอหนูโดน
ที่มาดอย
ก็ตูดหนูด้วยอ่ะ
โอ้ยเขาเจ็บ
อืม
ตลอดแบบมาเลย
อืม อร่อย
หมดเขากางเกงหนูอ่ะ
ถ้าลวกมันก็จะเซาะแต่ลวกกินกับพริกนี่มันจะกรอบ
อืม
ไปชอบโดนไหม
โน้นอะไรเนาะลูก
โดนหมดเขากางเกงไม่ชอบโดนค่ะ
มันจะเข่าไปกัดใน ขาหน่อยนู้นดิ มันเออ
ของป่ากัดจะแค้นที่ว่าน้องแก้มจับให้เด้อ
หนูหนูยังคันไม่หายเลย
มันแดงเหรอมันกัดมันคันมันมีแต่เจ็บเลยมันเหี่ยวอยู่นะลูก
หนูโดนหมดแดงอันนี้ก่อน
หนูยังโดนแค่เนาะแม่มดตัวเลยเนี่ย
เมื่อตัวยังไงหนูยังโดนกัดตรงนี้ไหนตรงไหนเป็นตุ่มนี่ หนูโดนตรงหัวบวมเลย
มาจะจะเด้อเนี่ยอยากมากินเมียงหมดแดงกับมะลีกับมัน
นี่ ยายดูแม่แม่แม่เอาหมดแดงขาหนูเลย
เอามาแดงขาหนู
ยายดูสิบวม
อืม
นี่ก็ใบจิกนี่ก็อร่อยด้วยจ้ะ
เจ็บ โดนไม่ได้มันเจ็บ
ที่กดแถวบ้านแมลี่นี่ท่านั้นก็เอาไปลวกถ้ามันอ่อนอย่างกันก็ลวกที่มันก็ลอยจ้ะมันจะกรอบพอลวกเสร็จแล้วก็เอามาแช่น้ำเย็นน่ะจ้ะ
ใครยี่พัก
มันจะกรอบ
ใครยี่พักออกแล้วทำตกแล้วใครฉีกพักแล้วเอามาไว้คืน เพราะแม่ แม่นี่เยอะเยอะเยอะเลย
กินเถอะ เฮ้ยกินหมดก่อนเลยแหละ
คุยเยอะๆเดี๋ยวยายจะจะกิน หนูคุยเลยชวน เอฟ ซี คุยได้กว่า
no no no
ยายอะไรกิน
ยายจะได้กินเมียงเมื่อจาก
หมดจาก
วันนี้พี่โยก็ไปนั่ง ลบร้อนอยู่บ้านน้องแนนหมดบ้านเลยเด้อจ้ะ ไปซอยไข่หมดแดงดาก็เลยถือโอกาสนั่ง
เราโยกไป
ก็ลมไม้ได้จ้ะ
เราโยกไปนอนตักเป๋
ทำไมถึงตกล่ะ
ทำไมไม่ถ่ายคลิปแล้วลูก ถ่ายไม่ทันนี่
อืม
เป๋ขาดนะ
อืมเราโยกนอนจันเดียวไง
เออ มันต้องนอนสองชั้น
จากแล้ว
หนูอ่ะนอนจันเดียวได้
เดี๋ยวมันหน่อยๆก็เลย กางออกเลย เป็นเป๊หน่อยๆ
เออนอนปุ๊บแกร หนูก็นอนหนูก็รับนี้ในบ้านแม่ก็แม่ก็เรียกแม่ก็มาบอกว่าทำไมไม่ดูประโยคประโยคตักเป๋
อืม
หนูไม่อยากเอากล่องมาแม่เอากล่องมา
หนูไม่รู้หนูไม่ได้นอนอยู่ด้วย
น้องหลีว่าไม่ขาดตอนน้องแก้มยูนยังแรงหรอกนะ พ่อบนพ่อก็ดูดอกขาดดอกว่านั่งเฉยๆไม่ฟังแกงใหญ่แกงหน่อย
หนูไปแกว่งเสียง
ขาดไปว่ามันมีให้ตั้งตัวเลยเด้อจ้ะแบบว่า ขาดแป๊กโยนตกตุ๊บเลยจ้ะ
พอ
ดังตุ๊บเลยจน พ่อน้องแก้มหันมามองเป็นอะไร
แม่ไปโยกนอนไปไปมามา
ดีไม่ตกเอวเกล็ด
ตอนแรกก็เจ็บสะโพกอยู่ด้วยจ้ะเนี่ย
ตอนนั้น หนูกำลังนั่งเนาะหนูนึกว่าหนูนั่งเจ็บไม่ตอนที่ไปโฉกตกอะตอนที่ไปโฉกตกก่อน
อืม
ตอนค่ำไปโฉกกลับมาแล้วเนาะพอที่หนูหนูจะนั่งไปหนูก็หงายโค้งยีทั้งกาไปเลย
อืม
ที่แรกหนังอัน นี่ไงเลยแดดตรงเลยใหญ่ไปนอนนั่นหรอวะ
อืม
ตอนนั้นไปโฉกนอนไปโฉกไม่เห็นเป็นไร ไปโฉกนอน
เขานอนเฉยๆเนี่ยมันขาด
แต่ตอนที่ไปโฉกนอนก่อนหนูตอนนั้นที่ไปโฉกขาด
มันถึงเวลา
ไม่ได้เก่งไม่ได้อะไรเลย
ใส่ตั้งแต่พวกปลาเป๊เลยวะ
ถูกไหมสงสัยจุกปาดเป๋ไว้
ไม่ ไม่เลยมันคือสปาร์ตี้
เห็นป่าไปนอนเลย ไม่อยากให้นอนเลยเก่งดา
ไม่ใช่
ใส่ไม่แล้ว
พ่อแหละไม่ใช่ปาเต้ พ่ออยู่ลานนอกคนเดียวอะ
ก่อนนอนเป๊ไม่ได้เนาะ
เลยเกล่งคุณไปนอน
นี่แกไม่มีเป๊นอนเลยเลยทีนี้
พ่อมึง ที่ดำนู้นกำลังนอนแหละที่ไปโฉดนอนขาด
อะไรแล้วฉันหนึ่ง
ใช่ เมื่อแล้วอย่างนี้ก็นอนแหละ หนูจะนอนห้องสองก็ได้ แต่ตอนนั้นที่หนูเวียงก่อนหินก็โต๊ะอยู่หนูนั่งไป
ยายกบได้พักบุ่งอ่อนๆมาดีไหม
ตอนนี้ก็ละแล้วแบบส่วนยังดึก
นั่งไปไปมาว่าหนูนั่งพอหนูหลบไปเต็มหินมาพอหนูมานั่งอีกทีนึงโคมเลย
โอ้ น้องเขาแม่วะอืม
แล้วก็ปาก
กัดปากตัวเอง
หมด
โอ้ยเกินไป
ตีนมันก็
อืมเจ็บ
มันตายเลยมันจะมากัดยังไงเนาะ
หมดครับ
เรียกว่าหมดกัดปากปะ
ผมรู้ว่าหมดกัดปากว่ะเฮ้ย
หนูบอกหมดก็ตักหมดก็ตักได้ไม่สวย ไม่ใช่ แม่
ก็เออกัด
จ้ะบ้านพี่โยถ้ามีของให้หาให้ทำกินก็หามาทำกินอย่างนี้แหละจ้ะ ไม่ต้อง ไปซื้อไปอะไรเขาเลยเด้อจ้ะถ้ามีเวลาได้หานะจ๊ะพูดง่ายๆถ้า น้องแนนบางพี่โยบางก็มีเวลาไปหากับพากันไปอย่างนี้แหละจ้ะ
อะไรทำไมมันก็ไม่ติดอ่ะ
อืม
ทันเลย
คิดน้
น้ำกินอร่อยหมดวันเลย
หนูไม่เห็นกินน้ำหนูแม่ไม่เห็นกินหนูจะเออพอพอพูดไปไปมามา กลับมาเห็นเราเหลือน้อยจัง
ำให้เดี๋ยวหน่อยจัง มันจะพูดมากเนาะ
โอ้หมดจะคุยเว้ย เหมือนหน่อยแล้วหรือว่าหลายนาทีหน่อยคิดไม่คือ
อืม
กินเยอะแม่ไม่ได้เพื่อนเด้อ
ตอบมาเพื่อน
โตไผ่ก็โตมันเลยเนี่ย
เนี่ยตอบมาเพื่อน หนูไม่อยากไปคนเดียว ไม่ต้องไปเพื่อน
โตแล้ว ต้องตกแล้วเกิดแล้วมั้ง
หาต้นหอมหวานดี
อันนี้ไข่ก็ยังเหลือไว้ด้วยจ้ะเหลือไว้ทำเมนูจ้ะ
หนูรู้ทำเมนูอะไร
ไม่รู้เลย
ไข่ตุ๋น
ไข่ตุ๋น เรียกไข่ตุ๋น
ไข่ไหมเนี่ย
ไข่ตุ๋นเหรอ
ไข่ตุ้นก็อยู่บ้านต่อยเยอะ
<laughs> ไข่ตุ๋นนะ
นั่นดิ ไข่ตุ้นเราก็อยู่บ้านต่อยมัน
กินคำใหญ่หลายหมดจะเกาะคอ
อืม
นี่ได้เมนูอร่อยด้วยจ้ะนี่หมดจานเลยจ้ะนี่ แต่ก็แบ่งไว้ไปให้พ่อน้องเกมได้ด้วยจ้ะนี่
ยายตักปลาหมึกไหม
มันโตหนูดา
ห่วงพ่อแกว่ายายไม่เหลือไปพ่อ
ยายก็บอกจะมาจุงเลยนะ
วันนึงแม่ไปพอไปข้าแม่แล้วก็โกรธเจ้าพ่อพออีกวันนึงก็บอกยายว่าเดี๋ยวให้พ่อไหม
อืม อืม แม่หนูก็ยังห่วงพ่ออยู่ดีเนี่ย
คางหายยัง คางไม่หายยัง
รอยหมดมันกัดแม่แม่เลยเกา
เหรอ
เลยพี่โพสบอกว่าพ่อต่อย
เออแม่เอาไอ้ มกหมองบ้างไว้ตรงนี้ โอ้โหว่าง
แม่ชอบแกล้งหนูอ่ะ
มันบ่มไว้
แม่เอาไปบ่ม
นักเลงตอบ
อืม
แม่ชอบแกล้งหนูอ่ะ
อืม
หนูก็นึกว่าจะพ่อแต่หนูเลยไปแกล้งพ่อคืนแม่
ต่อยพ่อขึ้น
อืม หนูไม่รักพ่อนี่
นะ หนูหนูก็เลยถามหา แม่พ่อ
อืม พ่อต่อยแม่นะไม่นี่ แต่มันมีตัวดันมันมันต้มปีนะ
ยายไม่ได้กินตัวเป็ดสักตัวเลยเหรอ
อืมของเขาคือเกิดเหลือง
เพื่อ
ก็ไปซอยทีหลังอีกมาได้ไข่ เอาตัวมาเพิ่มอันนี้ไง
อืม
อันนั้นเลือกเลือกเอาแต่ไข่ไว้มาทอดก็ แต่ไข่ ก็เลยไปซอยใหม่มาเพิ่ม
เห็นก็หัวปลีก็อร่อยนั่นน่ะ
อยากให้แม่ทำไก่ทอดให้กินอีก
ไปซอย
อะไรดี
ตอนแม่ยายอยู่เลยชอบแกงใส่หัวปีกิน
อันนี้อร่อย
ไข่มดแดง
ไข่มดแดงเนี่ยแกงใส่หัวปลีอร่อย
ไข่กะทิใส่หัวปี ทำไมเราก็จะตักทำไมยังมาวางถ้วยที่
อืมจับไป
กินน้ำ
โอ้ข้องเสร็จแล้ว สบายเลยเออ
อุ้ยเอาแบ่งครึ่งกันอุ้ยอุ้ย
อืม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 
อุ้ย อุ้ยอุ้ย
เกิดการแย่งกันแล้วครับเนี่ย
ทำไมยังหยิกหยักหยิกหยัก
อร่อยดี
อร่อยดี
ทำอะไรก็อร่อยทุกที่
มันแห้ง
อร่อยฝีมือยายหรืออร่อยเมียง
แต่ร่างขนาดนี้น่ะใครมากกว่าร่างใหญ่อีกเลย
นี่มันตัวนี้มันจะไม่ทำรังใหญ่เหมือนมันลูกอ่ะ
ก็ไม่ถอยหรอกหลังเด็ดเอาเลย เด็ดเอาใบแต่กินแต่คอน่ะมาเขยาเขยาเลยไม่ได้ซอย
หน้าบ้านก็เหมือนกันนะเมย์เราก็มี
อร่อยฝีมือสอยแม่
โอ้
แกมาแม่นี่
อร่อย
ป้าจะเอาหมดแหละ
อืม
เอาเลย
หนูไปกินกับพ่ออีกใช่ไหม
แม่แม่
โอ
หนูอย่าไป้ทิ้งโผนะไปป่านเนี่ย
ใช่อันนี้เป็นชิ้นพ่อ
ได้แล้วก็จริงพอ
เนี่ยวันนี้ได้ขูดเลยนะจ๊ะนี่
เอา
เกี่ยงจานเลยจ้ะ
ทำอะไรก็โดยทุกที่จะเมียงหมดเด้งนี่ มีถ้าซื้อเขาก็หลายบาทเลยเด้แต่
ฮ่าแม่ได้กินตัวหมูแดงเอาแม่เปงเลย
สลัด สลัดเอาแม่เป็นแล้วตัวมันแดงแม่
ก็แต่จะเป่งนะมันจะมันมากเลย
บินออกเมื่อเดือนเนาะ
บินมันบินได้
แม่พอจะซอยมันบินออกรู้รู้เมื่อเลย
มันบินได้แต่บินได้จริง
พอที่เนี่ยก่อนหนูจะไปจับหมดแดงก่อนลืมหนูกินเลย
อืม
ให้มันกัดตึงก็ได้แล้วคุณเนื้อหนูเยอะ เป่งไป
หนูยังไม่หายปวดเลยอ่ะ
อืม
อืม
ว่าแค่นั้นนะตัวเจ็บดอก
ไปแต่ลองไปดูแถวป่าทำเลได้แล้วมันจะมีไหม
กลับไปแม่เอายาหมองสีเหลืองให้หนูทาให้นะ
ป่าทำเด็กก็ไม่ใช่เข้าไปหมดทุกวันนี่ลูกเอ้ยต้องดูตำสวนเราก็ตำลังหน่อยๆตำโหลริมสบาย
ก็นั่นเลย แต่ก่อนไป
ถ้าไปงมหอยก็ไปดูว่า
ก็นำเมืองได้ชอบสะสะสะ
ทำไมมัน
ไปดู
กัดในผมเลยเหรอ
บางทีมันอาจจะมีรังหน่อยๆนะโซนอยู่ตำบน
แต่นั่นหนูมันกัดตรงนี้หนู
ทางเดินทางอะไรนะ
อะไรจากคลิปนี้ก็จะไปแค่นี้จ้ะนี่ก็พามากินเมียงหมดแดงนะจ้ะ
มัน
เมนูที่ว่า
เยอะเยอะเลย
ไปหา มาเมื่อตอนเช้าจ้ะพอตอนเย็นก็เอามาทำกินกันนะจ้ะก็วันนี้ก็ไม่ได้กินข้าวนะจ๊ะเพราะว่าเพิ่งกินข้าวเที่ยงไปตอนสายๆนี่เลยจ้ะก็เลย
ตอนบ่ายโมงบ่ายสอง
ก็เลยเชียงกินข้าวแล้วก็เลยทำ
กินข้าวบ่ายสอง
โอ้ยงั้นเถอะ
แต่เมียงหมดแดงกินแล้วนะจ๊ะ
นี่กินกินตัวใหม่
พี่โยก็ขอขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกๆคนนะจ้าที่ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจกับพี่โยแล้วก็ครอบครัวนะจ้าพี่โยรัก เอฟ ซี ทุกคนนะจ้า
ให้ตรวจสอบ
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า จาก เอฟ ซี ด้วยจ้าเด้อ